หลังจากนักร้องนักแสดงหนุ่มล่าสุดซิตคอม เสือชะนีเก้ง 2021 EP.21 ทางช่องวัน 31 ก็มาถึงตอนที่ตัวละคร ชีต้า ซึ่งรับบทโดย อ๊อฟ ปองศักดิ์ถึงคราวบอกลาเพื่อนๆเพราะต้องไปดูแลแฟนที่ต้องไปรับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจที่ต่างประเทศ งานนี้ทำเอาทั้งชีต้าและเพื่อนๆน้ำตาท่วมระหว่างกอดกันและบอกลาท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆซิตคอมที่แสดงความคิดเห็นอาทิไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อาจใจหายเลยถ้าชีต้าหายไปมันก็ไม่ครบรสแล้ว ต่อให้เอาใครมาแทนก็เถิดแต่บทชีต้ามันปูทางมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าคือออฟพี่ออฟคือตัวหลักตัวสำคัญถ้าหายไปมันก็ไม่ใช่เสือชะนีเก้งแล้วอะขอใบเหมือนกันมันคงไม่สนุกเหมือนเดิมแล้ว ใจหายอะตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกๆที่ร้องไห้น่าจะร้องจริงเพราะผูกพันกันมานานไม่มีชีต้าก็ไม่รู้จะดูอะไรที่เข้ามาดูก็เพราะเจออยกับชีต้าเราคงมากันได้เท่านี้จุ๊บๆลาก่อเยยทุกคนควรเคารพการตัดสินใจของพี่ออฟนะทัศนคติไม่ตรงกันอยู่ไปก็อึดอัดใจเปล่าๆและอื่นๆ